และเรื่องที่น้องซาร่านะครับได้ถูกปั่นในเครื่องซักผ้านะครับตามที่มีเหตุการณ์ในคลิป TikTok นะครับได้ออกมาเผยแพร่กันเนี่ยไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใดนะครับ อันนั้นเป็น fake news เป็นข่าวเท็จนะครับ เพราะว่าทางทนายความของครอบครัวน้องเนี่ยได้ออกมาชี้แจงและเปิดเผยแล้วว่าคลิปที่ถูกปั่นในเครื่องซักผ้าอันนั้นนะครับไม่ใช่เป็นคลิปจริงนะครับตามที่เขาลงใน TikTok นะครับทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะครับว่าน้องซาร่านะครับเสียชีวิตจากการโดนเพื่อนกลั่นแกล้งด้วยกับการใส่เข้าไปในเครื่องซักผ้าถึง สอง ชั่วโมงมีรายงานนะครับว่าบุคคลที่เคยโพสต์ใน TikTok นะครับเกี่ยวกับการที่น้องซาร่านะครับถูกเพื่อนฆาตกรรมเนี่ยได้ออกมาโพสต์ขอโทษแล้วนะครับและยอมรับว่ามันไม่ใช่ความจริงแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็เร่งหาสาเหตุการเสียชีวิตของน้องซาร่าอย่างแท้จริงนะครับว่าน้องนะครับเสียชีวิตด้วยกับอะไรนะครับ แต่การที่คนเอาโพสต์ไปลงในโซเชียลนะครับว่าน้องนะครับถูกปั่นด้วยกับเครื่องซักผ้าเนี่ยเขาก็มีมาตรการออกมานะครับ ว่าจะลงโทษตามกฎหมายนะครับสำหรับคนที่เผยข้อมูลเท็จลงในคอมพิวเตอร์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับผู้ชมที่เห็นคลิปที่น้องกำลังถูกเครื่องซักผ้านะครับ ได้โปรดนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะมันเป็น fake news นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบฟังข่าวนะครับ เรื่องซาร่านะครับ ฝากกดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องร็อกด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นยังไงอะไรต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมารายงานให้ฟังแบบเรียลไทม์เลยครับ